โรงเรียนบ้านหมากแข้งนะคะวันนี้ได้ประกาศเจตนารมณ์คนอุดรไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ นายเจริญชัยบรรเลิงรมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมากแข้งพร้อมด้วยนายไพบูลย์เหลืองอิงคสุดประธานเครือข่ายเพื่อการไม่สูบบุหรี่จังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยสภานักศึกษาโรงเรียนขออภัยค่ะสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหมากแข้งแล้วก็นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์คนอุดรไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อให้นักเรียนได้รับรู้ความเข้าใจรู้เท่าทันเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าที่เกิดให้นะคะให้น้องๆได้ตระหนักถึงพิษภัยอันตรายจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าและเป็นแกนนำในการช่วยเพื่อนๆไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสถานศึกษามอบตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาได้มีการรณรงค์นำสื่อการเรียนการสอนให้นักเรียนได้ตระหนักถึงโทษของบุหรี่ไฟฟ้ามีการเชิญภาคีเครือข่ายมาให้ความรู้เรื่องโทษของบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงนะคะยาเสพติดชนิดต่างๆด้วยนะคะเพื่อที่ครูนะคะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่ให้ครูได้ป้องกันเฝ้าระวัง ปัญหายาเสพติดและก็บุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาค่ะ
แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะคะ
ประธานชมรมคนไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
สถานศึกษาครับท่านมีมาตรการดูแลเป็นอย่างไรครับ หน่วยงานต่างๆมาให้ความรู้มาให้คำแนะนำในการ
โรงเรียนบ้านหมากแข้งร่วมใจต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้า
เราเชิญเครือข่ายหน่วยงานต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าเช่นในเรื่องสาธารณสุขเรื่องพยาบาลนะครับเราเชิญคุณหมอคุณพยาบาลมาให้ความรู้เกี่ยวกับโทษที่มีต่อสุขภาพ ต่อทางร่างกายเมื่อเสพบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไป ในส่วนของ สายทางปกครองหรือทางตำรวจเราได้เชิญทางตำรวจมาให้ความรู้เกี่ยวกับโทษ ที่มีการครอบครองบุหรี่ไฟฟ้านะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับหลายหน่วยงานที่เราได้ช่วยกันดูแลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจัด กลุ่มจัดคนเฝ้าระวังจัดครูบาอาจารย์เฝ้าระวังในการเสพยาเสพติดในโรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุหรี่ไฟฟ้าเราแต่งตั้งครูฝ่ายปกครองให้เฝ้าระวังถ้าหากมีพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงหรือจับได้เราก็จะเชิญผู้ปกครองมาในการพูดคุยแล้วก็บำบัดเด็กร่วมกันนะครับนี่เป็นมาตรการเบื้องต้นที่ทางโรงเรียนได้ทำขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าถ้าทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกันบุหรี่ไฟฟ้านั้นนะครับคงจะหายไปจากสถานศึกษาในไม่ช้าแน่นอนครับผม